สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดบางแสนกันค่ะ พาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็นกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ พามาชมบรรยากาศ ช่วงจะเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วค่ะ กุ้งน่ากินมาก กุ้งตัวใหญ่มาก เห็นเตียงผ้าใบแบบนี้ ไม่บอกก็ต้องรู้นะคะ ว่าเราอยู่ที่บางแสนกันนะคะทุกคน บรรยากาศยามเย็นค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน หาดบางแสนยามเย็น เป็นที่นิยมในการพักผ่อนและเดินเล่นริมทะเลค่ะ เดินเล่นชิลๆชมพระอาทิตย์ตก และยังมีร้านค้า ขายอาหารทะเลสดๆ อาหารกินเล่นขนมหวานอีกมากมายไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวค่ะ มีคาเฟ่ริมหาดเปิดบริการถึงดึกเลยค่ะ แสงสวยมากค่ะ แสงสวยมาก นานๆจะได้พาพี่เพื่อนๆมา ชมความสวยงามนะคะ พระอาทิตย์ตกดินหรือพระอาทิตย์ยามเย็นที่หาดบางแสนนะคะ หาดบางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะเพื่อนๆ คือนักท่องเที่ยวก็มาชมพระอาทิตย์ตกดินคือเยอะมากค่ะ อากาศดีมากนะคะ ตอนนี้ก็วันที่สิบหกเนาะก็ถือว่าเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวแล้วนะคะ แต่ว่าก็อากาศก็ยังไม่ได้หนาวมากนะคะ อากาศก็ยังไม่ได้หนาวมากก็ยังแค่เย็นๆนะคะ แต่ก็เย็นสบายดีนะคะ ไม่ร้อน ถือว่าไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้หนาวจนเกินไป เราก็ มาลุ้นกันนะคะ ว่าปีนี้อากาศจะหนาวมากแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะไม่หนาวเลยนะคะเพื่อนๆ แสงพระอาทิตย์ก็ค่อยๆแบบว่าหรี่ลงเรื่อยๆนะคะ ความมืดก็จะเคลือบคลานเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศฝั่งนี้นะคะเพื่อนนักท่องเที่ยวคือเยอะมากค่ะนักท่องเที่ยวคือเยอะมาก นักท่องเที่ยวมาคอยชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะเพื่อน นี่คือหาดบางแสนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้นี่แค่นี้นะคะเพื่อนๆ พามาชมพระอาทิตย์ตกดินที่บางแสนโดยเฉพาะเลยค่ะ <laughs> มาชมความสวยงามเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ